หนูจุ่มนะไปเรียนก่อนอีกแล้วเหรอน้องข้าวเรียนทั้งวันเลยงั้นเหรอ ถ้าเป็นพี่พี่ตายแน่ๆเลย อ้าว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  คนนี้เกิดใกล้นะน่าจะมีทางบ้านฟ้าอีกตรงนู้นอ่ะโซนนู้นหลายคนอยู่มั้ง ข้างหน้าไม่มีคนนะนกไม่บิน เรียบร้อย สวย เขาพังตรงไหนอ่ะน่าจะโซน บ้านฟ้านะ น่าจะแอบอ่ะเด โอ้ตรงนู้น เรียบร้อย ตรงนั้นอีก2คนนะครับแสดงว่าอยู่ที่3เลยเอ <laughs> มึงบ่นที่อะไรบอสนะ ซับเซิร์ฟก็ไม่ต่อนะฮะ เรียบร้อย แตกไป โอ้ลุงนี้ช็อตดีกว่าวะเฮียมันฝืนมันงกตายยากเกินอะ ถ้าเกิดผมช็อตมันจะทับไม้ไม่ทันนะ ลุงนี้ตีไม่ก็ตีจังหวะแรกไปเลยก็ได้ น่าจะขึ้นไปโดดอะตามสเต็ป เรียบร้อย ไม่ได้ใช้ว่ะกั้นหน้าต่าง น่าจะปั่นซ้ายบนนะเพราะเขาช่วยตรงซ้ายล่างมา น่าจะขึ้นมาเครื่องนี้ครับ ใช่ปะ การคาดเดาแบบ 300% แล้วตาบอดด้วยดิ ประเด็นคือเขาตาบอดด้วยดิ เขาไม่รู้ว่านะว่าโดนแขวนตรงไหนอ่ะคนที่โดนตีไปแล้วอ่ะ เรามี perk ท้ายเกมอยู่ครับกั้นประตูนะ ตอนนี้ปล่อยเขาปั่นไปเลย เราปล่อยเขาปั่นไปเลยชิวๆไปเลย เรียบร้อย <laughs> เข้าไปที่หลัง อุ้มเลย มันใช้ได้ดีตอนเจอคนจูเก่งๆอ่ะ มีคนนะตรงเนี้ยไม่รู้วิ่งไปยัง ไปนู่นแล้ววะไปวะน่ะ ตรงนี้มีคนอ่ะน่าจะเป็นเฟิงหมินอ่ะแอบตู้ เมื่อกี้เขาอยู่ตรงนี้ครับ เห็นปะ ปั่นไวอันนี้ถือว่าไม่ไวนะอันนี้ปั่นไปแล้วด้วยครับ ผมว่าเช็คเครื่องนี้ก่อน มีคน เดี๋ยวตีคนหนึ่งก่อนทำให้เขาตาบอดหมดอะ สวยละถ้าเขาตาบอดหมดนี่คือสวยเลยครับ ทีนี้เขาก็จะไม่เห็นละเวลาโดนแขวนนะถ้าไม่ได้มาด้วยกันนะ ช็อต ช็อตอีกที ช็อตอีกที ก็นั้นน่าจะเสร็จหรือเปล่า โอ้ยเฮียมันเห็นว่ะมันน่าจะมาด้วยกันว่ะตรงนี้ว่ะ สปิน บนบ้านตรงกลางแมป2เครื่อง โอเค น่าจะขึ้นไปปั่นข้างบนปะ ไม่ว่ะ เอาวิ่งเล่นอยู่เลยเอายังวิ่งเล่นอยู่เลย น่าจะมีแทงหลังครับ ได้ไป ให้แทงด้วยคนจริง คนจริงไม่จริงนัง อ่ะ แบบนี้ นิ่งแบบนี้แปลความว่าอย่างไงอ่ะ จุ่มวะจุ่มวะ จุ่มวะเขาจุ่มวะ เอ้าชักปลั๊กเฉย โอ้เย็ดเค เอ้า ไอ้เหี้ยเล่นเหี้ยๆอย่างนี้ได้เหรอ เอ้า คนไทยด้วย ก้าว ไอ้เหี้ยกล้าพิมพ์ easy ใส่กู คนไทยด้วย กล้าที่จะพิมพ์ easy ใส่กู กูถามจริง แอบเป็นไงบ้างตอนนี้เหรอเดี๋ยวมันจะปรับมาน่าจะเก่งอยู่ครับ ตอนนี้น่าจะใช้ทุก perk เหรอเป็นไปได้เป็นไปได้ แต่ว่าไอ้ perk บนนี่มันยังไม่ปรับปะมันยังไม่ buff ปะ perk บนนี่มัน buff ยังอะ <laughs> ปั่นสองปั่นสามเลยมั้งนะ เอ้าไอ้เหี้ยมันเห็นมันไม่ได้มองเหรอ ปั่นตรงกลางแมปปะ ไม่ได้ปั่นครับ มันฟ้าวะ มึงก็จะเกินไปนะเพื่อน โอ้โหเวทเคจิตวิญญาณนักปั่นมันสุดยอดจริงๆ อยู่ไปแล้ว เขาไม่ดิ้นเลยว่ะ ใช่ยัง quickscope ได้อยู่ครับ ยังไม่โดน nerf patch หน้านุ่นถึงจะโดน nerf ยืนพยักหน้าอะไรของมึง <laughs> ยืนพยักหน้าทำไม ต่อไปนี้จะทำแบบนี้ไม่ได้นะทุกคน อันนี้คือการอำลานะครับ patch ใหญ่วันไหนครับเอ้ยวันนี้พี่เอสด้วยครับ patch ใหญ่เหรอโอ้โห น่าจะอีกเซิร์ฟเทปมันเข้ามากี่วันแล้วทุกคน น่าจะอีกไม่นานนะผมว่าน่าจะอีกแค่อาทิตย์เดียวไม่น่าจะถึงแล้วด้วยแหละมันเซิร์ฟเทปมันเข้ามาสักพักแล้วอะ ยังไม่โดน วันนี้ตายแล้วครับ จะพับไม้จะพับไม้ มันจะพับไม้ครับโดนบล็อกไม้ ปั่นไว้นรกแตก วันนี้ตายแล้วนะ อ้าวเพิ่งเห็นใช่ <laughs> ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันคุณต้น <laughs> น่าจะไม่อีกน่าจะอีกไม่กี่วันแล้วพี่เอ็ด อ๋อตายแล้วนะน้อง อ๋อ <laughs> โลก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 เห็นเรายิงบ่อยมันโลก เดี๋ยวชวนทวิตไงต้องใช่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  น่าจะก่อนนั่นเดี๋ยวมันอัปเดตแล้วครับไม่ถึงทัวร์ทวิตหรอกทัวร์ทวิตปลายเดือนนี่ใช่ไหม ไม่นานเดี๋ยวก็อัปเดตแล้ว วิ่งมาทางนู้นนะครับ วันนี้ไม่ได้แขวนเลยปะ อยู่เรือใหญ่ครับ เห็นรอยเท้า โอ้แต่ว่าแพทใหญ่มานี่เซอร์นี่น่าจะโหดขึ้นแบบจัดๆเลยนะเพราะว่า ผีบางตัวโดน nerf ไม่ใช่บางตัวสิหลายตัวโดน nerf แล้วก็ได้แล้วก็เซอร์มี perk totem เข้ามาด้วยคือแบบเซอร์ patch หน้าจะโกงมากครับพีคือแบบเก่งเลยแหละ เซอร์ patch หน้าคือแบบโหดโหดเลย ใช้คำว่าโหดเลย ซึ่งทุกวันนี้แม่งก็โหดอยู่แล้วด้วยประเด็น เดี๋ยวนะมันรอยเท้ามันอยู่ตรงนี้ทุกคน ปืนก็เล่นไม่ได้แล้วด้วย patch หน้า ไม่ใช่เล่นไม่ได้สิไม่สนุก ปั่นไว้จัดแต่ใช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 ่ไม่ร้อน ไม่ร้อนเท่า Home Sweet Home เพราะว่าอย่างน้อยคือผีมันยังไล่เซอร์ล้มไงแต่ว่าถึงมันแบบว่ามันจะปั่นไวแค่นั้นแหละแต่คือ Home Sweet Home นี่คือ ไล่ล้มยากด้วยสวดไวด้วย เอาแล้วเขาวิ่งเฉยแอบตั้งนานอยู่ดีวิ่งเฉย อัพ save เลยว่ะ จันเจกับมาร์ตี้ไปไหนแล้วจันเจน่าจะเล่นเกมโปเกมอนนะ อยู่ข้างหลังครับ <laughs> แล้วโทเทมเซอร์ทำลายไม่ได้ได้แค่ดับจะเหลือคนเล่น killer กี่คนมันก็เล่นได้อยู่แหละคิดว่านะ แต่คือเราก็ต้องทำใจครับเขาบอกว่าสมดุลเกมคือมันต้อง ตาย2รอด2อันนี้คือสมดุลเกม สมดุลเกมเขาบอกว่า ตาย2รอด2ครับเกมนี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจด้วยว่าสมดุลเกมมันคือตาย2รอด2ครับได้มากกว่า2คือกำไร มองมุมนี้เอาแต่ถ้าได้น้อยกว่า2ก็คือได้แว่น <laughs>